และนี่คือที่พักวิวอลังการหมื่นล้านมากค่ะทุกคน เอาจริงป้านึกว่าอยู่บนสวรรค์ ได้ตื่นมาเจอวิวนี้คือฟินสุดๆแช่น้ำอุ่นกับสายฝนและหมอก
สุด
ใครจะไปเที่ยวภูทับเบิกหน้าฝนมีแนะนำที่นี่เลยค่ะ ที่พักชื่อ The World ภูทับเบิก มีพักที่วิลล่าสามนะคะ ห้องก็จะเป็นโทนไม้ๆแบบนี้นะคะ มีความแบบอบอุ่น cozy cozy วิวที่ได้คือจึ้งเต็มตา ตัวห้องนอนเนี่ยก็จะเป็นกระจกรอบด้านเลยเห็นวิวเหมือนกัน อุปกรณ์ครบครันห้องน้ำมีน้ำอุ่นให้ด้วย แล้วก็สะอาดสะอ้านมาก มีที่นั่งทางด้านในแล้วก็ด้านนอกเอาไว้ชมวิว ไฮไลท์และความพิเศษเลยนะ เขาสามารถเปิดกระจกแล้วก็เลื่อนเตียงออกมา take วิวได้แบบนี้เลยค่ะ จะ crazy มากคือมันสวยสุดๆเลยค่ะทุกคน
ค่ะ
มองไปมุมไหนก็มีแต่ธรรมชาติโอบกอด เหมือนหลุดเข้าไปอยู่อีกโลกหนึ่งเลยอะเนี่ยแล้วก็ยังมีที่นั่งตรงนี้เอาไว้ชมวิวเพลินๆ เหมาะมากๆสำหรับการมาเดทเที่ยวหน้าฝนในช่วงนี้ ตกเย็นอากาศกำลังดีเลยค่ะ มีสั่งส้มตำหมูกระทะมานั่งทาน และแทนแทนนี่คือเช้าอีกวันค่ะทุกคนเห็นเมฆเยอะมาก อันเนี้ยมีตื่นประมาณเจ็ดโมงไม่แน่ใจว่าถ้าเช้ากว่านี้เมฆจะเยอะกว่านี้ไหม และจะบอกว่าที่พักเนี้ยเป็นพัดลมแต่ไม่ร้อนเลยค่ะ คืออากาศเย็นสบายเหมือนเปิดแอร์ ได้เวลาอาหารเช้าค่ะ รีสอร์ทเสิร์ฟเป็นเซต breakfast แล้วก็ข้าวต้มค่ะ ใครอยากแช่น้ำอุ่นถ่ายรูปสวยๆเขามี bubble bath ให้ด้วยนะคะหนึ่งซอง เอาจริงนะ ครั้งเนี้ยเป็นครั้งแรกที่มี่ได้มาเที่ยวภูทับเบิกค่ะ แล้วก็ประทับใจมากๆ ได้มาพักฮิวกายฮิวใจหลีกหนีจากความวุ่นวาย ใครหาที่เที่ยวหน้าฝนอยู่มี่แนะนำชวนแฟนมาที่นี่เลยค่ะ คลิปหน้ารีวิวที่พักเขาค้อรอเลย